วันนี้ก็อยู่กับดิฉันเหมือนเดิมนะคะฟองเบียร์วันนี้เราจะมาทำไมเสียงกูเป็นทุ้มๆวะเดี๋ยวปรับเสียงก่อน <coughs> ค่ะแล้ววันนี้ <coughs> ปรับผิดคีย์เริ่มปรับตรงนี้
อีกคีย์หนึ่งนี่
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องฟองเบียร์เช่นเคยค่ะ
เปลี่ยนอีกคีย์หนึ่ง
ค่ะวันนี้ก็อยู่กับน้องฟองโอ้ยลำบากอีดอกมันขี้จะออกตลอดเวลา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับดิฉันอีกครั้งนะคะฟองเบียร์ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสายด่วนชวนแดกนะคะรายการที่จะพาไปแดกอะไรแบบด่วนๆตามฉบับสายด่วนชวนแดกค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปในรูปแบบของ Q&A จะถือโอกาสใช้คลิปนี้เป็นการแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักดิฉันมากขึ้นนะคะว่าดิฉันเป็นใครมาจากไหนทำไมอยู่ๆก็มาโผล่หน้าอันใหญ่ๆของดิฉันอยู่ใน YouTube ก็อยากมาแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักแล้วเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะวันนี้สั่ง pizza มากินเลยทีแรกก็ว่าจะมานั่งทำเฉยๆนี่แหละมันก็จะกระไรกระไรอยู่เพราะพวกเราคือสายด่วนชวนแดกนะคะอยากจะบอกว่าวันนี้โปรโมชั่นของคุณพี่ pizza Company นะคะ 11 12 นี่แหละเป็นโปรโมชั่น1แถม1ไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางหรือถาดใหญ่นะคะแล้วยังจะได้สิทธิ์แลกซื้อนะคะเป็นน้ำโค้ก2ขวดนี้นะคะมูลค่า32 บาทนะคะก็คือ1แถม1นั่นเองนะคะส่วนไก่ย่าง6ชิ้นนะคะก็จะอยู่ในราคา129 บาทอันนี้คือการอยากกินเฉยๆนะคะก็เลยสั่งมาอันนี้ไม่มีโปรโมชั่นนะจ๊ะวันนี้จะมาเริ่มเข้า Q&A กันเลยแต่ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานสายด่วนชวนแดกด้วยนะคะแล้วก็ฝากแฟนเพจ Facebook สายด่วนชวนแดกด้วยนะคะเข้าไปร่วมเล่นเกมสนุกสนุกกับพวกเรานะคะในเพจได้นะซึ่งพวกเราจะมาทุกๆอาทิตย์นะคะไม่ให้หายคิดถึงกันเลย ทำไมถึงมาทำ Q&A อะไรวะโอ้ยอยู่นี่เหรอโทรศัพท์ขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ มาถึงหน้าบ้านแล้วเหรอคะ ครับครับโอเคครับเดี๋ยวออกไปครับ มึงว่าพี่เขาตกใจไหม
น่าสนใจ
เดี๋ยวไปรับพัสดุแป๊บนึงอีดอกก็ออกไปเขาจะต่อยกูไหมวะโอเคนะคะแล้วก็ไปรับของมาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เปิดประตูไปพี่เขาทำหน้าอย่างนี้แหละมาก่อนอื่นก็ขอทาน้ำก่อน โอเคเดี๋ยวเราอ้าวไก่หาย ไก่หายได้ยินไหมว่าเสียงใครอีดอกโอเคเราจะมาเริ่มถามตอบกันเลยนะคะมาทำความรู้จักกันนะคะทุกคนรู้จักหนูหน่อยนะหนูอยากให้ทุกคนรู้จักหนูมากเลยอะ จริงเหรอ อุ้ยไก่อร่อยมาก อร่อย อร่อย
จะให้ถามได้ยัง
ถามได้ละ
Q&A ไง
กินอยู่ไม่ต้องมาถามเลยนะ ไปถามกูได้ละกูรออยู่
เดี๋ยวมันหนีว
แดกเอาเป็นเอาตายอีดอกกูอิ่มแล้วมันยังไม่ถามกูเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนให้พี่ถามผมบ้างดีกว่ามา
มึงอิ่มหรือยัง เราจะมาเริ่มถามคำถามเลยนะก็กินไปด้วยถามไปด้วยเลยก็แล้วกันนะคำถามที่จะถามเนี่ยคือพวกเราไป list มาจากคนไทยทั้งประเทศ2คนนะคะ
อ่ะข้อแรกชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะฟองเบียร์ก็ชื่อฟองเบียร์นะคะ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อจริงชื่อเพนเพชรภูสีไม้ค่ะอันนี้ชื่อจริงเลยนะไม่ใช่ชื่อที่เปลี่ยนมาเป็นชื่อตั้งแต่แรกเกิดเลยคือคุณหมอตั้งให้
เอาหมอตั้งให้เหรอเนี่ย
คุณหมอตั้งให้เพราะตอนออกอ่ะคุณพี่ดาราท่านหนึ่งเขากำลังดังและแบบโด่งดังในช่วงนั้นก็คือคุณเพนเพชรเพนกุลนะคะเขากำลังดัง
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ26ค่ะ
ส่วนสูงอ่ะ
ส่วนสูง164ถึง165นะคะ
ทำไมถึงบอกว่าถึง
กูไม่แน่ใจ
อ่ะน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
60ค่ะคูณ3
180เลยเหรอ
125
เกิดที่จังหวัดไหนครับ
เป็นคนจังหวัดอุดรธานีค่ะอำเภอกุมภวาปีนะคะ
ปัจจุบันนี้มีแฟนหรือยังครับ
เพิ่งมีแฟนค่ะโสดมาได้สักพักนึงแล้วนะคะก็น่าจะเป็นระยะเวลาประมาณ26ปีค่ะ
ก็ตั้งแต่เกิดเลย
<laughs> ไม่เคยมี
ผู้หญิงที่ชอบสเปคไงครับ
ชอบผู้ชายอีดอกชอบผู้หญิงเหี้ยอะไรล่ะ
แล้วสเปคผู้ชายที่ชอบอ่ะ
ไงก็ได้มาเหอะขอให้มีคนเอาไม่เลือกน่าจะกูมีสิทธิ์เลือกด้วยเหรอ
ถามเลย ชอบกินอะไร
สิ่งที่ชอบกินอ่ะมันกินได้หลายอย่างกินได้หลากหลายอย่างกินได้เกือบทุกอย่างเลยแต่ที่ชอบชอบก็จะเป็นพวกซีฟู้ดพวกยำพวกส้มตำอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ชอบกินผู้ชายเป็นงานหลัก
แล้วเคยได้กินไหม
ไม่เคยค่ะ
แล้วไม่ชอบกินอะไร
ไม่ชอบกินค่ะ
ก็คงไม่มีใครกินหรอกมั้ง
เพราะว่ามันหนืดหนืดมันไม่อร่อย
ยังจะอธิบายอยู่นะ
สิ่งที่ตัวเองคิดว่าทำอะไรเหี้ยสุดในชีวิตคืออะไร
ก็คือตอนเด็กๆชีวิตวัยรุ่นของเราอ่ะเป็นเด็กบ้านนอกใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ว่าคนบ้านนอกนะเราเป็นเด็กบ้านนอกแล้วทีเนี้ยตอนเราเป็นวัยรุ่นอ่ะเราจะเป็นกระเทยที่แก่นๆหน่อยเป็นกระเทยที่เข้ากันได้ทั้งกับผู้หญิงแล้วก็กับผู้ชายแล้วก็กับกลุ่มกระเทยซึ่งก็จะอยู่ในกลุ่มนั้นมาพอสมควรได้ลองหมดทุกอย่างเหล้าบุหรี่สิ่งเสพติดอันนี้พูดให้ฟังเลยว่าเราเคยผ่านมาแล้วและเราก็พอผ่านมาได้
ก็เลยเลิก
ก็เลยมาเป็นเอเย่น
เคยโดนตำรวจจับไหม
เคยโดนตำรวจจับข้อหาเล่นไพ่ ก็คือตอนนั้นน่ะ <coughs> เราก็ลองมาอยากเรียนรู้ว่าอยู่ในจุดนั้นน่ะมันเป็นยังไงแล้วมันคือความเห่อความแบบกำลังจะเป็นวัยรุ่นน่ะเพื่อนทำอะไรเราก็ทำตามแต่ก็อยู่ในแวดวงนั้นอยู่ในหลุมดำตรงนั้นมาไม่นานมากพอห่างออกมาอยากบอกทุกคนเลยนะคะว่าชีวิตดีขึ้นมากเลย
อ้าวแล้วทำไมเลิกเล่นยาล่ะ
ก็บอกว่ามันไม่ดี
ไม่ลองต่อล่ะ
ก็มันสุดแล้วตรงนั้นก็แค่อยากลองแค่นั้นมึงให้กูเป็นเอเย่นได้เลย แต่ว่าความผิดพลาดทุกอย่างในชีวิตอะที่มันผ่านมาเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้นะคะแต่เราใช้ความผิดพลาดนั้นเป็นบทเรียนในชีวิตได้นะคะทำให้เขาเป็นครูของเรารู้ว่าตรงนี้คือผิดแล้วเราก็อย่าไปลองเราออกมาได้เราอย่ากลับไปอีกนะคะฝากไว้ให้คิดค่ะมงลง
ที่ทำไมถึงมาทำช่อง YouTube สายด่วนชวนแดก
อ่ะนี่ก็ดราม่าอีกเหมือนกัน
อืม
ทำไมถึงมาทำช่อง YouTube วันนั้นน่ะมันเป็นวันที่
คุณหญิงย่าเราเสียแล้วเราแบบคือเราผูกพันกับท่านมากเราอยู่กับท่านมาตั้งแต่เด็กจนเราเป็นวัยรุ่นจนเราเวลาทำงานแล้ววันนั้นท่านก็เลยเสียเราอะทำอะไรไม่ถูกเลยเรารู้สึกเว้งว้างมากแล้วทีเนี้ยเราก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาเป็นอาทิตย์เกือบ2 อาทิตย์เราจะอยู่คนเดียวเราจะไม่พูดกับใครเราจะไม่ค่อยกินข้าวเราจะเป็นแบบโรคซึมเศร้าไปเลยวันนั้นก็เดินตามรอบบ้านนั่นแหละแล้วก็ไปทุกที่ที่ท่านชอบไปนั่งที่ท่านชอบไปปลูกผักที่ท่านชอบไปปลูกดอกไม้เราจะไปนั่งทุกที่แล้วก็เดินแล้วก็คิดอะไรของเราไปวันนั้นก็เลยไปใต้ต้นเขาเรียกต้นคูนดอกเหลืองๆอะตรงนั้นอะย่าชอบไปนั่งเขี่ยตามโคนต้นทำอะไรบ้างพรวนดินบ้างปลูกดอกไม้บ้างใต้โคนต้นคูนเราเลยไปนั่งตรงนั้นแล้วเราก็มองไปเจอหลุมอะไรวะมันเป็นดินยุบลงไปไงเราก็เลยไปลองขุดดูตรงเนี้ยท่านขุดตลอดเลยนะท่านจะขุดท่านจะใช้ชีวิตอยู่กับตรงนี้ตลอดแล้วทีเนี้ยเราก็เลยลองขุดดูเว้ยเจอหีบสมบัติเปิดออกมา
ก็ไม่ได้มีอะไร
อันนี้คือทำไมถึงมาทำ YouTube ใช่ไหม
<laughs> ก็ยังไม่ถึงนะ
อ๋อยังไม่ถึงโอ้อ้อมไกลเหมือนกันนะ
ก็ กว่าจะได้
เอา
เราก็เลยไปเจอ
หีบสมบัติที่ท่านย่าเนี่ยเขาเก็บเงินไว้ในนั้นแล้วก็ทองแล้วก็เครื่องเพชรอะไรเก็บไว้ในนั้นเราก็เลยเอาขึ้นมานะคะเขาก็เลยมีจดหมายบอกในนั้นว่าเงินทั้งหมดนี้เขาเก็บไว้ให้เราเราควรที่จะเผาผลาญมันเราควรที่จะใช้มันเราเลยนึกไม่ออกว่าเราจะทำอะไรเราก็เลยมาละลายทรัพย์ด้วยการทำ YouTube
อันนี้ความจริงกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ไม่มี
แล้วก่อนจะมาทำ YouTube สายด่วนชวนแดกก่อนหน้านั้นทำงานอะไร
ก่อนหน้านั้นทำงานอะไรนะอย่างที่บอกว่าตอนนั้นชีวิตเราติดเพื่อนมากจนเราได้ drop การเรียนไปนี่กูเล่ามาตั้งแต่วินาทีแรกที่เลิกที่ออกจากโรงเรียนเลยนะจะบอกไว้ก่อนว่าเราเรียนไม่จบนะเราเรียนไม่จบปริญญานะเราจบแค่ม.6
อย่าร้องอย่าร้องไม่เอา
กูอิ่มกูเลย <laughs> แล้วเราอ่ะก็ออกมาตอนแรกก็ไปทำงานที่ระยองบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่าให้มันสเคปขึ้นให้มัน
อยากได้อันนี้แหละ
เป็นกระเทยค่ะ ก่อนจะมาทำ YouTube เราเป็น doorman นะคะ doorman คือพนักงานต้อนรับพนักงานเปิดประตูหน้าคอนโดพูดง่ายว่าเป็นรปภ.นะครับพนักงานรักษาความปลอดภัยมาก่อนนะแล้วเราก็เลยมาเล่น TikTok ก็คิดว่าจะหารายได้จาก TikTok
ได้ไหม
ไม่ได้
แต่เพิ่งเคยได้ยินนะว่ามันมีอาชีพ doorman ด้วย
doorman ก็คือเขาเรียกให้มันเป็นศัพท์ทางการถ้าจะเรียกตามภาษาบ้านๆที่เข้าใจง่ายคือพนักงานเปิดประตู
คือตอนแรกก็เป็นแค่พนักงานเปิดประตูธรรมดาไม่มีใครรู้จักแล้วอะไรที่ทำให้เราแจ้งเกิดเราได้ อ๋อ
การเล่นยัง อะไรที่แจ้งเกิดเราได้นั่นหรอก็คือใบเกิด
ใบแจ้งเกิด
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ก็คือเราเล่น TikTok นี่แหละแล้วก็มีพี่ที่ทำงานนะคะพี่รุ่นนี่กับพี่กิฟต์นะคะเป็นเซลล์อยู่บริษัทอนันดาเอาไปโปรโมทเลย สปอนเซอร์เขาด้วยนะคะพี่เขาจะชอบถ่ายคลิปเราชอบถ่ายคลิปเราแบบอิริยาบถการเล่นการอะไรของเราวันนั้นน่ะก็มีพนักงานส่งของเขาเข้ามาแล้วหน้าตาเขาดีเราก็เลยไปแอลเขาพี่ลี่คนที่ถ่ายให้ก็แอลผู้ชายคนนี้เราก็เลยสกัดพี่ลี่สุดฤทธิ์นะคะก็เลยโพสต์ลง TikTok นะคะ
ของลี่ปะคะ เออลี่ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ไม่ต้องพูดคุยกันทำไม
เออลี่ชื่อจริงชื่ออะไรนะคะ
ไม่ต้องคุยกัน
เออ
ชื่ออะไรเพนเพชรภูสีไม้
เออ
เป็นคนอุดร เอาอะไรเกิดวันที่8 เมษายน 2537ถามทำไม
แล้ว ลี่ล่ะลี่ชื่อจริงชื่ออะไร
อะไร
ลี่ชื่อจริง
ชื่อตัวเองก็ไม่รู้ประสาท ไม่ต้องมายุ่งเขาจะทำงานของเขาเธอก็ทำงานบ้าง
เบียร์พัสดุลี่อ่ะ อันไหนพัสดุลี่คะ อันไหนอะคะ
อันนี้ค่ะ
เขารุนแรงกับ
เชิญกลับค่ะเดี๋ยวเชิญให้ค่ะ
เราเซ็นเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลี่เซ็นเอง เบียร์
ไม่ต้องขอบคุณ ในคลิปนี้ยอดวิวเยอะสุด
ก็เลยทำให้คนเริ่มรู้จักฟองเบียร์
ใช่เป็นรปภกระเทยอ้วนๆใส่ชุดสีขาวๆนะคะที่เต้นตะแลตแต่อยู่ใต้คอนโดนั่นแหละ
คำถามต่อไปชอบอะไรในตัวเองที่สุด
ชอบความที่ตัวเองมีความกล้าที่จะทำกล้าที่จะแสดงออกและกล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆนะคะทุกอย่างคือประสบการณ์ในชีวิตเราชอบแบบว่าทำให้ทุกคนที่อยู่ใกล้เราเขามีเสียงหัวเราะมีความสุขเราชอบความเฮฮาในตัวเองเราชอบความเป็นตัวเองอะเอาง่ายๆ
แล้วมีอะไรไหมที่ไม่ชอบในตัวเอง
ความที่ไม่ชอบในตัวเองเหรอคือความขี้เกียจบางครั้งเราขี้เกียจที่จะขยับตัว <laughs> ขี้เกียจที่จะทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ชอบตรงนี้เราว่าตรงเนี้ยมันเพราะเราอ้วนด้วยแหละเราก็เลยรู้สึกเหนื่อยๆแบบขี้เกียจไม่อยากทำอะไรไม่อยากจับนู่นจับนี่เราก็เลยไม่ชอบเพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นการชะลอความเจริญก้าวหน้าของตัวเอง
ตอนทำอาหารเนี่ยไม่ขี้เกียจอ่ะ
เราทำอาหารไม่ขี้เกียจเพราะว่าชอบทำ
ข้อต่อไปข้อนี้มีคนฝากถามมาพี่ฟองเคยมีอะไรกับผู้หญิงไหม
<laughs> กูก็จะเล่าตั้งแต่เท้าความอีกแล้วแหละ
<laughs>
ไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงนะคะเพราะว่าเราเป็นตุ้งติ้งอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วเด็กๆเราก็จะเต้นเราเชียร์ลีดเดอร์ทำอะไรแบบโดยกิจกรรมทุกอย่างที่เป็นผู้หญิงเขาทำกันแต่ถามว่ามีหวั่นไหวกับผู้หญิงไหมมีเคยมีตอนป .6 ถึงม .1 ตอนป .6 ถึงม .1 ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่แบบมันจะรู้จักกับความรักเป็นช่วงฮอร์โมนเปลี่ยนเราไม่รู้หรอกว่าเราอ่ะชอบต้องชอบผู้ชายแต่ในใจเราคือไม่ชอบผู้หญิงอ่ะแล้วทีเนี้ยเคยเป็นไหมคือการที่แบบเพื่อนในห้องในชั้นอย่างเงี้ยจับเราไปจิ้นกับคนอื่นเพราะว่าเคมีมันตรงกันถึงกูจะเกลียดขี้หน้าอีนั่นมากก็จับไปจิ้นกันไปแบบนั่นกันเด็กๆเคยเป็นไหมอีออนชุดาชอบไอ้ภัคพงษ์อะไรอย่างเงี้ย อาชดาพระกระพงอาชดาพระกระพงอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็จิ้นเราใช่ไหมเราก็เลยเกิดการหวั่นไหวและสับสนทางเพศในช่วงนั้นไปปีหนึ่งแล้วเราก็เลยมีการชอบผู้หญิงเพราะเราโดนจิ้นนะคะ
ความฝันที่คิดไว้ในอนาคตว่าอยากจะเป็นอะไร
ความฝันสูงสุดที่คิดไว้ในอนาคตเลยนะคะเราไม่ได้มีความฝันที่ทะเยอทะยานมากแต่ฝันลึกๆก็คือชีวิตสบายครอบครัวมีความสุขไม่ต้องทำงานตื่นขึ้นมาเงินเป็นล้านกองอยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทะเยอทะยานเลยนะ <laughs> ความฝันสูงสุดคือทำให้ครอบครัวเราสบายอยากแค่ให้ครอบครัวเราสบายแค่นั้นคือทุกคนไม่ต้องแบบลำบากแล้วตอนนี้แม่ก็จะเข้า50แล้วเราอะอยากให้แกได้พักผ่อนสักทีตอนนี้เราก็เลยแบบความใฝ่ฝันที่เราเห็นนางยิ่งแก่ขึ้นทุกวันนางก็ยังต้องทำงานอยู่เราก็เลยอยากมีความฝันที่ว่าอยากให้นางสบายสักทีอยากให้นางพักผ่อนอยู่บนกองเงินกองทองที่เราหามาให้นางนั่นเอง
จน อืม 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 ความเป็นจริงก็คือ
กูขอแม่กินทุกวันเลยแม่ตังหมดโอนให้หน่อย
ไหนๆบอกในฐานะที่เป็นตัวตัวเองก็ได้แบบมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆอะไรที่ดูอยู่อะไรอย่างนี้ไหม
อยากฝากถึงทุกคนที่ดูนะคะก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe
<laughs> อันนี้สำคัญ
ตัวนี้สำคัญอย่าลืมฝากเลยเนี่ยกดให้หน่อยขอร้องขอบพระคุณก็อยากฝากถึงทุกคนนะคะถึงว่าเราอ่ะอยู่ในจุดที่ลำบากมาโดยตลอดเลยนะคะตอนนี้ก็ลำบากไม่ได้พูดเหมือนว่าตัวเองจะสบายแต่ในฐานะที่เป็นกระเทยคนหนึ่งที่สู้มาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่าชีวิตเราอ่ะเราอย่าไปแคร์คำพูดคนอื่นมากเอาคำพูดที่แบบเราโดนดูถูกเราโดนบูลลี่นะคะนี่คือโดนบูลลี่มาเหมือนกันเอาให้มันมาเป็นแบบอีตัวเนี้ยคิดซะว่ามันเป็นคำที่จะไล่แทงเราข้างหลังใช่แต่มันจะไม่ได้ทำให้เราเจ็บนะมันจะทำให้เราวิ่งไปข้างหน้าเพื่อเข้าเส้นชัยได้ไวขึ้นเพราะตัวมันนะคือตัวที่ต้องทำร้ายเราอยู่เราต้องวิ่งหนีมันและสิ่งดีๆมันจะเข้ามาในชีวิตเองค่ะจงทำตัวให้เหมือนขี้หมาถึงไม่มีคุณค่าก็ไม่มีใครกล้าเหยียบค่ะ
ภูมิใจอะไรนักหนาเนี่ย
แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะเอาทุกอย่างที่เป็นแรงกดดันให้มาพลิกเป็นคำว่าผลักดันให้ได้นะคะ คมมีดอก จะซื้ออะไรอ่ะ พลิกมันออกมาให้มันเป็นแรงผลักดันเราให้ถึงเส้นชัยไวที่สุดนะคะยิ่งถึงวัยเท่าไหร่คำว่าสบายคือรางวัลของเรานะคะทุกคน ขอฝากคติประจำใจไว้ณตรงนี้นะคะเพื่อเป็นแรงผลักดันทุกคนนะคะคติประจำใจของหนูก็คือ กินเหล้ามันขมกินนมดีกว่าค่ะ